คลิปนี้เราจะมาบอกตำแหน่งจุดฟาร์ม gem ที่มีเกือบทั้งหมดใน King Legacy อัปเดต 4 และคลิปนี้จะบอกเวลาที่เสียไปโดยประมาณและ gem ที่ได้ ผมคงหาตำแหน่งได้เกือบทั้งหมดละมั้ง ถ้าใครมีตำแหน่งอื่นนอกจากที่ผมพูดไปในคลิปสามารถบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โดยตำแหน่งที่1 Dungeon Dungeon เป็นที่นิยมมากที่สุด Dungeon มีโหมดทั้งหมด 2 โหมด Easy และ Normal ซึ่งความยากง่ายและเวลาก็ต่างกันไปเช่นกัน โดยโหมดแรก Easy เหมาะมากสำหรับคนเล่นคนเดียวและไม่มีเพื่อนแบบผม คุณสามารถโชว์โซโล่ได้อย่างเต็มที่โดยใช้เวลาน้อยมากในการผ่านด่านราวๆ10 ถึง 20 นาทีโดยประมาณ ยิ่งถ้าคุณมากับเพื่อน ใช่ ถ้าคุณมากับเพื่อน ความไวในการฟาร์มก็จะเร็วขึ้นไปอีก ถ้ามากับเพื่อนอะนะ โดยการจบต่อครั้งคุณจะได้ 5 gem หรือมากกว่านั้น โหมดที่ 2 normal ถ้าคุณไม่ตึงพออย่าไปกดโซโล่ หาพวกไปเล่นก่อน ก็ถ้าคุณไม่มีเพื่อนให้พิมพ์ไปในเกมไป help me farm dungeon please ผมได้ไปลองแล้วเหนื่อยมาก ใช้เวลาในการฟาร์มอย่างต่ำครึ่งชั่วโมง อ่ะ คุณคงคิดว่าเพิ่มจาก easy แค่ 10 นาทีเอง เอาเป็นว่า ไม่ลองไม่รู้แล้วกันครับ แต่ก็ได้ของที่คุ้มค่ากว่าเช่นกัน ซึ่งมีของ drop และ gem ได้ถึง 15 gem ตำแหน่งที่ 2 ไคโด ไคโดเป็นจุดที่พึ่งดวงที่สุด แต่ถ้าคุณดวงดีก็เป็นจุดที่ฟาร์มง่ายที่สุดเช่นกัน วิธีการของมันก็แค่ตีโครงกระดูกให้ได้ลูกแก้ว และไปใส่ข้างบนหัวกะโหลก แนะนำให้ตีมังกรอย่างต่ำ140,000คุณถึงจะสามารถได้ gem จากไคโด โดยที่คุณไม่ต้องตีมันต่อ ขอแค่มีคนตีมันตายอะนะ เวลาที่ได้ไม่แน่ชัดขึ้นอยู่กับดวงของคุณ gem ที่ได้ 5 gem ต่อตัว ตำแหน่งที่ 3 เจ้าทะเลและเรือ นี่ว่าฟาร์ม dungeon normal ว่านานแล้ว ไอ้นี่รอไปเลย 3-4 ชั่วโมง อาจจะมากกว่านั้น หรืออาจจะน้อยกว่านั้น แล้วแต่ดวงของคุณอีก และได้ gem ที่ไม่แน่นอน แต่ข้อดีคือมีของ drop และผลไม้ drop แค่นั้นเลย จริงๆ ตำแหน่งที่ 4 บอสต่างๆ อันนี้ค่อนข้างไม่ต่างกับเจ้าทะเลและเรือคือการรอเวลามันเกิด แต่มันสามารถได้เพชรที่แน่นอน และได้ของ drop จากบอสนั้นๆอีกด้วย ซึ่งตัวที่มีโอกาส drop gem คือบอสเอ็นมะเกิดต่อรอบ 2 ชั่วโมง บอสบิ๊กมัมเกิดต่อรอบ 4 ชั่วโมง ได้ 5 gem ต่อการตี 1 ตัว ตำแหน่งที่ 5 ไฮด้า อารมณ์คล้ายกับเจ้าทะเลแต่ยากกว่ามาก แต่ก็ได้ของที่มากกว่าเช่นกัน ไฮด้ามีร่างถึง 2 ร่าง ไฮด้ามีวิธีเกิดของมันคือ ตีเจ้าทะเลให้ครบ 3 ตัวไฮด้าถึงจะเกิด ใช้เวลาราวๆ8ถึง10 ชั่วโมง และได้ gem ทั้งหมด 25 gem ต่อ 1 ตัว และอย่างสุดท้าย นี่ไม่ใช่ตำแหน่งที่หาได้จากในเกม แต่หาได้จากนอกเกมคือ การหาโค้ด การหาโค้ดนั้นได้มาจาก Discord จากกลุ่ม หรือตาม YouTube และจาก Google แล้วแต่ความสะดวกของท่านผู้ชม ซึ่งเวลาไม่แน่ชัด และ gem ที่ไม่แน่ชัดอีกด้วย แต่ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดตั้งแต่กล่าวมาข้างต้น และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เท่าที่ผมพอหาได้ และสุดท้ายสามารถติดตามผลงานเพื่อให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผม
Come on, Parliament Funkadelic.